โปรแกรมสร้าง pattern หรือออกแบบ pattern เสื้อผ้าในคอมพิวเตอร์ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สร้างลายเส้นและแยกชิ้นส่วนแบบตัดแทนการใช้มือวาด มีขึ้นมานานแล้ว และมีการพัฒนาระบบประมวลผลของโปรแกรม รวมถึงเพิ่มฟังก์ชัน และโมดูลต่างๆ ให้รองรับการใช้งานได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ผู้ใช้โปรแกรม ซึ่งจำเป็นต้องสร้าง pattern หรือแบบตัดด้วยมือเป็นอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งจะทำให้สามารถพิจารณารูปแบบของ pattern และเลือกใช้ลักษณะลายเส้นที่สร้างจากโปรแกรมได้อย่างเหมาะสม หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าโปรแกรมจะทำงานแบบอัตโนมัติ ผู้ใช้ไม่ต้องเป็น pattern เลยก็ได้ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น ขออธิบายเปรียบเทียบว่าโปรแกรมจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนมือของเรา ผู้ใช้จะทำหน้าที่เป็นสมอง พิจารณาความถูกต้อง และเพิ่มเติมความสวยงามตามทักษะที่มี ดังนั้นถ้าสมองไม่สามารถพิจารณาได้ มือก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้เช่นกัน ในทางกลับกัน หากสมองมีทักษะสูง มือก็สามารถทำผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อดีของโปรแกรมสร้าง pattern โปรแกรมจะช่วยช่าง pattern เนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้น การย่อขยาย pattern ทำได้ง่ายขึ้น ลดปัญหาการจัดเก็บ pattern ช่วยลดเวลาการวาง mark และปริมาณการใช้ผ้าได้ดี หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ประหยัดผ้ามากขึ้น ต้นทุนลดลงกำไรของท่านก็จะเพิ่มขึ้น เราสอนให้ท่านฟรี สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 0853590250 เราสอนให้ท่านถึงที่โรงงาน หรือสถานที่ของท่าน โรงงานที่มีปริมาณการผลิตปริมาณมากจะเห็นผลส่วนนี้ได้ชัดเจน อีกทั้งในปัจจุบันมีการพัฒนาโมดูลเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการทำงานออกแบบ 3D Fitting และสามารถออนไลน์ผ่านระบบ network หรืออินเทอร์เน็ตคุยกับลูกค้าได้ทันทีอีกด้วย วิธีการสร้าง pattern ในโปรแกรม การสร้าง pattern ในโปรแกรมมีวิธีการแตกต่างจากการสร้าง pattern ทั่วไป เนื่องจากระบบของโปรแกรมถูกออกแบบให้คิดและทำงานอย่างช่าง pattern มืออาชีพ ดังนั้นวิธีการสร้าง pattern ในโปรแกรมจึงเป็นอิสระและง่าย ไม่มีสูตรคำนวณ แต่มีหลักการข้อบังคับในโครงสร้าง pattern ซึ่งมีอยู่ในโปรแกรมให้เลือกใช้ ขั้นตอนการใช้โปรแกรมที่นิยมทำกันมากในโรงงานการเมนต์คือออกแบบ pattern ด้วยมือ และจึง digitize เข้ามาในโปรแกรม สาเหตุเนื่องจากการสร้าง pattern บางขั้นตอนจำเป็นต้องทดสอบบนกระดาษ จึงจะเห็นลักษณะของชิ้นงานทำให้นิยมสร้าง pattern ต้นแบบด้วยมือ ให้เสร็จสมบูรณ์ แล้วจึงนำเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยการสแกน หรือเรียกว่า digitize